เนื้อความในจดหมายในหนังสือของวิชัยประสังสิทธิ์ระบุว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพอพระราชหฤทัยเมื่อได้ทราบว่าเหตุการณ์รัฐประหารครั้งนั้นไม่ได้สร้างความสูญเสียต่อเลือดเนื้อและชีวิตของประชาชน
นะครับและโดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเพราะสิ่งที่เขาพูดเขาทำเนี่ยไม่ใช่เป็นความจริงไงถ้าเป็นความจริงก็ต้องกลับมาสู้คดีก็มาสู้บนศาลแต่ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นความจริงก็ต้องเขาก็หลุดพ้นคดีแต่ประเด็นก็คือว่าทุกอย่างที่เขาพูดมันไม่ใช่ความจริง นะครับเอาละเรียนว่าสิ่งที่เขานำมาเสนอนั้นเขามีเจตนาที่จะล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่ออะไรทราบไหมฮะอ้างประชาชนอ้างประชาชนแต่ไม่ใช่ต้องการที่จะให้พวกเขาเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นประมุขของรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีหรือสส แค่นั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะมีการนำคลิปของเพจลือ นะครับมานำเสนอหลังจากที่กลุ่มนักวิชาการ ฝ่ายล้มเจ้าเนี่ย นำข้อมูลข่าวสารอ้างงานผลงานวิจัย นะครับไปทำการโจมตีย้อนหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะครับว่าชื่นชอบยินดีกับการรัฐประหารไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เป็นเรื่องที่มีคนพยายามบิดเบือนว่าการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2490 ที่นำโดยจอมพลผินชุนหวันเพื่อโค่นล้มรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์หรือรัฐบาลหุ่นเชิดของปรีดีพนมยงค์ เป็นการยึดอำนาจเพื่อปกปิดผู้กระทำความผิดในกรณีสวรรคต เท่านั้นยังไม่พอครับมันยังมีข้อมูลเท็จที่ปั้นแต่งว่าในเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลใกล้จะเจอตัวผู้ลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่ 8 แล้วคณะรัฐประหารจึงร่วมมือกับเหล่า Loyalist ชิงตัดหน้ารัฐประหารซะก่อนก่อนที่รัฐบาลจะสืบสาวจนเจอตัวผู้กระทำความผิดซึ่งในที่นี้เนี่ยได้มีการโยงไปถึงการกล่าวหาในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย ต่อมาเนี่ยนะครับณัฐพลใจจริงได้นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาใส่ไว้ในหนังสือเรื่องขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีโดยโจมตีในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าพระองค์ทรงพอพระราชหฤทัยกับการรัฐประหารพ.ศ. 2490 โดยที่เขาอ้างอิงจดหมายของพระองค์ที่ส่งถึงจอมพลป.พิบูลสงครามในวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2490 ซึ่งจดหมายฉบับดังกล่าวนี้นะครับไม่มีต้นฉบับปรากฏอยู่ที่หอจดหมายแห่งใดเลยทั้งในและนอกประเทศ แต่ก็ได้มีการตีพิมพ์เนื้อความของจดหมายเนี้ยอยู่ในหนังสือเรื่องปฏิวัติรัฐประหารและกบฏจราจลในสมัยประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยของวิชัยประสังสิทธิ์ซึ่งตีพิมพ์ในปีพ.ศ.
2492 และเมื่อทีมงานรือสืบค้นข้อมูลจากหนังสือเล่มดังกล่าวเนี่ยนะครับก็พบว่าไม่มีข้อความไหนเลยที่บอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพอพระราชหฤทัยกับการรัฐประหารในครั้งนี้และที่สำคัญนะครับเนื้อความในจดหมายดังกล่าวเนี่ยกลับกลายเป็นคนละเรื่องกับที่ณัฐพลกล่าวอ้างเลยและนี่ก็เป็นวิธีการที่สกปรกและน่าอับอายที่สุดของนักวิชาการเลี้ยงแกะที่นำข้อมูลเพียงบางส่วนจากจดหมายที่คิดว่าไม่น่าจะมีใครได้เห็นต้นฉบับจริงๆนำมาบิดเบือนเพื่อใช้โจมตีกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ใช้เกราะกำบังของคำว่าเสรีภาพทางวิชาการ พอพูดมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเนื้อความในจดหมายของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ณัฐพลเอามาบิดเบือนจนกลายเป็นคนละเรื่องเนี่ยเขียนไว้ว่ายังไง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเนื้อความในจดหมายเนี่ยนะครับทีมงานรืออยากจะพาทุกท่านย้อนไปในวันที่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2490 วันนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มคณะทหารนำโดยจอมพลผินชุนหวันก่อการเพื่อโค่นล้มรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ซึ่งถือเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของปรีดีพนมยงค์ การรัฐประหารในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นการรัฐประหารครั้งแรกในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในขณะที่พระองค์ทรงประทับและศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงประทับและศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในยุคนั้นเนี่ยการติดต่อสื่อสารและการเดินทางเนี่ยไม่ได้สะดวกเหมือนในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็ได้มีการนำเหตุการณ์รัฐประหารในครั้งนั้นเนี่ยมาเป็นข้อมูลในการกล่าวเท็จทางวิชาการว่าสาเหตุที่เกิดการยึดอำนาจรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลใกล้จะเจอตัวผู้ลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่ 8 แล้ว แล้วก็มีการบิดเบือนว่าคณะรัฐประหารเนี่ยจึงร่วมมือกับเหล่า Royalist ชิงตัดหน้ารัฐประหารเสียก่อนก่อนที่รัฐบาลจะสืบสาวจนเจอตัวผู้กระทำความผิด แต่ในความเป็นจริงนะครับรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เองก็ได้วางแผนที่จะจับตัวนายชิดสิงหเสนีและนายบุตรปัทมสรินมหาดเล็กหน้าห้องบรรทมอยู่รอมร่ออยู่แล้วและต่อมาทั้งสองคนก็ถูกศาลวินิจฉัยว่ามีความผิดจริงตามที่รัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ตั้งข้อสงสัยซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับการกล่าวเท็จว่าการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2490 เป็นการทำเพื่อปกปิดผู้กระทำความผิดกรณีสวรรคตนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกโดยสุพจน์ด่านตระกูลสาวกสำคัญของปรีดีพนมยงค์ที่ขยันเขียนหนังสือหลายเล่มออกมาโดยเอาหลักฐานเอกสารต่างๆมาจับแพะชนแกะมั่วไปหมดแล้วต่อมานายณัฐพลใจจริงนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ผู้ที่มีชื่อเสียงดังพร้อยจากวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกก็ได้นำความเท็จที่กุขึ้นโดยนายสุพจน์ด่านตระกูลไปขยายผลเป็นวิทยานิพนธ์ลวงโลกฉบับเฉาโชว์ที่เป็นข่าวครึกโครมซึ่งถ้าเราศึกษาให้ดีจากหนังสือหรือตำราวิชาการที่มีความเป็นกลางอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นงานของนายสุชินตันติกุลชื่อหนังสือรัฐประหารพ.ศ. 2490 หรือแม้กระทั่งงานของนักวิชาการไม่เอาเจ้าผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างนายสุธาชัยยิ้มประเสริฐชื่อหนังสือแผนชิงชาติไทยตลอดจนข้อเขียนของบรรดานายทหารผู้เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารพ.ศ.
2490 เช่นจอมพลผินชุนหวัน หัวหน้าคณะรัฐประหาร ไปจนถึงข้อเขียนของพลโทกาดกาดสงคราม แกนนำคนสำคัญของคณะรัฐประหารเอง ข้อมูลทั้งหมดต่างยืนยันตรงกันนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงของการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2490 คือความไม่พอใจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต่อความเหลวแหลกของรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ส่วนประเด็นสวรรคตเป็นเพียงแค่ปัจจัยเสริมที่เร่งเร้าให้การรัฐประหารสุกงอมยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ในงานของณัฐพลใจจริง กลับโจมตีในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าทรงพอพระราชหฤทัยกับการรัฐประหารพ.ศ. 2490 ดังที่ปรากฏในหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีของนายณัฐพลใจจริงหน้า 61 ว่า ไม่นานหลังจากนั้น พระองค์ได้ส่งพระราชหัตถเลขาถึงคณะรัฐประหาร โดยทรงแสดงความพอพระราชหฤทัยกับการรัฐประหารครั้งนี้ แต่เมื่อทีมงานรือได้ทำการตรวจสอบถึงพระราชหัตถเลขา หรือจดหมายของในหลวงรัชกาลที่ 9 ลงวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2490 โดยการค้นจากเอกสาร พบว่าไม่มีต้นฉบับของจดหมายฉบับดังกล่าว ปรากฏอยู่ที่หอจดหมายแห่งใดเลยทั้งในและนอกประเทศ จากหลักฐานต่างๆที่พอจะประมวลได้นะครับ ทีมงานรือฟันธงว่าจดหมายฉบับดังกล่าวอาจจะมีจริง แต่อาจจะเป็นจดหมายส่วนพระองค์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีให้กับจอมพลป.พิบูลสงคราม หัวหน้าคณะรัฐประหาร แต่จอมพลป.กลับนำจดหมายส่วนตัวฉบับนั้น ซึ่งควรจะถือเป็นเรื่องภายในระหว่างบุคคล ไปเผยแพร่ตีพิมพ์ลงในหนังสือ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากในหลวงแต่อย่างใด แล้วต่อมานายวิชัยประสังสิทธิ์ก็ได้นำเนื้อความในจดหมายไปตีพิมพ์รวมเล่มในหนังสือ ปฏิวัติรัฐประหาร และกบฏจราจลในสมัยประชาธิปไตยแห่งประเทศไทย ซึ่งตีพิมพ์ในปีพ.ศ. 2492 ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีผู้วิเคราะห์กันว่าการที่จอมพลป.นำจดหมายของในหลวงไปเผยแพร่ ก็เพื่อที่จะโหนเจ้า โดยการที่จะให้ประชาชนและบรรดากลุ่มผู้สนับสนุนปรีดี ที่กำลังวางแผนโค่นล้มรัฐบาลคณะรัฐประหารในเวลานั้น ถอดใจเลิกต่อต้านรัฐบาลเสีย เป็นในว่าพระมหากษัตริย์ได้เลือกข้างคณะรัฐประหารแล้ว พูดง่ายๆนะครับว่าบรรดางานวิชาการที่อ้างถึงการมีอยู่ของจดหมายฉบับนี้เนี่ยล้วนมีที่มามาจากการอ้างงานของนายวิชัยประสังสิทธิ์แทบทั้งสิ้น ทั้งงานของสุชินตันติกุล สุธาชัยยิ้มประเสริฐ หรือแม้กระทั่งของณัฐพลใจจริง ซึ่งงานวิชาการทั้ง3ชิ้นนี้นะครับ งานของณัฐพลใจจริงเนี่ยดูเหมือนจะกล่าวเกินจริงที่สุดในเรื่องของจดหมายของในหลวง เพราะว่าเมื่ออ่านเนื้อความในจดหมายที่ตีพิมพ์ในหนังสือของวิชัยประสังสิทธิ์พบว่าไม่ปรากฏข้อความใดเลยครับที่ระบุว่าทรงแสดงความพอพระราชหฤทัยกับการรัฐประหารครั้งนี้ เพราะว่าเนื้อความในจดหมายในหนังสือของวิชัยประสังสิทธิ์ระบุว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพอพระราชหฤทัยเมื่อได้ทราบว่าเหตุการณ์รัฐประหารครั้งนั้นไม่ได้สร้างความสูญเสียต่อเลือดเนื้อและชีวิตของประชาชน สรุปแล้วนะครับจดหมายฉบับดังกล่าวถ้าจะบอกว่ามีจริงก็ได้ครับแต่เนื้อหาและความประสงค์ในเนื้อความของจดหมายไม่ใช่อย่างที่นายณัฐพลใจจริงอ้างอิงในหนังสือของเขาแน่ๆ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าณัฐพลใช้วิธีแค่ยกบางประโยคมาแล้วตั้งใจบิดเบือนหักเหความหมายให้กลายเป็นข้อมูลทางด้านลบเพื่อใช้โจมตีกล่าวหาในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งนี่คือวิธีการที่เรียกได้ว่าสกปรกและน่าอับอายที่สุดในแวดวงวิชาการ
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นนะครับนักวิชาการเหล่านี้ก็คงเป็นนักวิชาการฝ่ายล้มเจ้าฝ่ายซ้ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์โดยอ้างคำว่าประชาธิปไตย นะครับไม่ใช่ครั้งแรกเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นมาราวปี 2520 นะครับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับจะใช้ประเด็นเหล่านี้ในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีโจมตี ยัดเยียดดิสเครดิตลดความน่าเชื่อถือจนสื่อต่างประเทศเดินทางมาสัมภาษณ์หลายต่อหลายครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ในสมัยนั้น หลังจากที่จีนหยุดการให้การช่วยเหลือพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับแห่งประเทศไทยยุติสถานีวิทยุปักกิ่งสิ่งที่ตามมานะครับก็เลยส่งผลทำให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยล่มสลายแต่คนเหล่านี้นะฮะก็กลับเข้ามาหลังจากที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ออกมาตรการ 66/23 โครงการพาคนกลับบ้านนะครับให้มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้ว นะครับก็ไม่หยุด นะฮะก็ไปเป็นอาจารย์ไปเป็นนักวิชาการนะครับไปเป็นหมอบ้าง นะฮะไปเป็นนักการเมืองโดยส่วนใหญ่นะฮะก็ยังคงมีแนวคิดในการอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยนะครับให้เป็นคอมมิวนิสต์ประเด็นที่น่าสนใจคือโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับประเด็นคราวนี้ก็มาโจมตีเรื่องของการรัฐประหารนะครับ ผมอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับเรื่องของการรัฐประหารนะครับตามหลักเลยนะคณะรัฐประหารชุดใดก็แล้วแต่เข้าทำการยึดอำนาจนะครับตามหลักการปกครองจะถือว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดเขาเรียกว่าผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ นะครับประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยมีประมุขของรัฐคือกษัตริย์เป็นประมุขของรัฐนะครับแล้วก็มี นายกรัฐมนตรีมีคณะรัฐมนตรีไล่ลงมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีการยึดอำนาจนะครับผู้ที่มีอำนาจสูงสุด จะเป็นผู้คณะรัฐประหารนะจะมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง นะครับอยู่ที่ว่าการยึดอำนาจนั้นนะเขาเรียกว่าการรัฐประหารเปลี่ยนแปลงเฉพาะเชิงโครงสร้างในระดับรัฐบาลแต่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้าง ในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะก็เป็น หลักก็เรียกว่า รัฐประหาร กับการปฏิวัติการปฏิวัติคือเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือน 2475 คือเปลี่ยนแปลงการปกครองอันนี้ต้องเข้าใจหลักก่อนนะรัฐประหารกับปฏิวัติคนละอย่างกันบางทีใช้คำว่าปฏิวัติปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติในประเทศไทยมีครั้งเดียว 24 มิถุนายน 2475 ยามย่ำรุ่งประมาณ 6 นาฬิกานะฮะมีครั้งเดียวที่เหลือเป็นการรัฐประหารส่วนใหญ่เป็นการรัฐประหารของทหารรัฐประหารกันเองนะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะทีนี้ประเด็นก็คือว่า คำพูดวาจาภาษาอ้างอิงว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงความพึงพอใจจากการรัฐประหารโดยอ้างจดหมายนั่นก็แล้วแต่เนี่ย เป็นคำพูดวาจาเชิงต่อต้านที่ผู้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็พยายามเอาคำพูดเหล่านั้นมาพยายามโจมตีใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกนี้หลายคนโดนข้อหามาตรา 112 หลายคนหลบหนีออกไปต่างประเทศโดยเฉพาะสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับปวินเนี่ยหลบหนีออกไปต่างประเทศโดนข้อหามาตรา 112 ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับและโดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเพราะสิ่งที่เขาพูดเขาทำเนี่ยไม่ใช่เป็นความจริงไงถ้าเป็นความจริงก็ต้องกลับมาสู้คดีก็มาสู้บนศาล แต่ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นความจริงก็ต้องเขาก็หลุดพ้นคดีแต่ประเด็นก็คือว่าทุกอย่างที่เขาพูดมันไม่ใช่ความจริง นะครับเอาละเรียนว่าสิ่งที่เขานำมาเสนอนั้นเขามีเจตนาที่จะล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่ออะไรทราบไหมฮะอ้างประชาชนอ้างประชาชนแต่ไม่ใช่ต้องการที่จะให้พวกเขาเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นประมุขของรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีหรือสส แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน